สวัสดีครับ คาร์ไบรท์ โปรดักส์นำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ ตอนนี้เป็น Toyota Vigo นะฮะเข้ามาที่ร้านนี่จัดครบชุดเลยนะครับ ทั้งหุ้มเบาะ แล้วก็ปูพื้น 5D นะฮะอันนี้ นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเป็นลายใหม่นะครับ ลายปักผีเสื้อ อันนี้ลายปักผีเสื้อนะครับ นี่ลายปักผีเสื้อเป็นอย่างนี้นะฮะเป็น <coughs> จักรพิเศษนะฮะแล้วก็ ปัก ลายผีเสื้อเสร็จแล้วเรามาเย็บเข้ารูปนะฮะของตามรุ่นของรถวีโก้นะครับ ผมถ่ายให้ดูใกล้ๆชัดๆนี่ครับ อันนี้เป็นสีดำยืนสลับด้วย สีแดงได้เย็บสีแดงนะครับ นี่นะฮะส่วนด้านหน้านะครับ ในผมถ่ายให้ดูหมดเลยนะฮะไปด้วยกันเลยนี่ตัวปูพื้น 5D เก็บงานเรียบร้อยหมดนะครับ มีปุ่ม แล้วก็มีใบพัดพลาสติกสอดอยู่ข้างล่างล็อกกันกระดกขึ้นมานะครับ นี่ส่วนด้านหน้า นะฮะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูส่วนหลัง นี่ครับส่วนหลัง หมอนสองข้างนะฮะเราตัดเข้ารูปตามรุ่นเลยนะครับ นี่ผมถ่ายให้ดูช้าๆชัดๆดูฝีมืองานของทางร้านคาร์ไบรท์ โปรดักส์นะครับ อันนี้ด้านหลังนะฮะด้านหลัง นะครับ ด้ายที่ใช้เราใช้ด้ายไนล่อนนี่ด้ายไนล่อนสำหรับเย็บเบาะรถยนต์โดยเฉพาะเลยนะครับใช้กันทนๆต้องเป็นด้ายไนล่อนนะด้านหลังก็เป็นกระเป๋าสองข้างจุดสังเกตนะครับงานเราก็คือ หนังหนา1 มิลเต็มด้านหลังนี่ประกบด้วยผ้าทีคอร์ดนะครับนี่คือผ้าทีคอร์ดนะฮะคืออย่างนี้ทำให้ทนเหนียวนะฮะ ครับนี่ด้านหลังแล้วก็ปูพื้น 5D นะฮะทุกส่วนเก็บงานเรียบร้อยทั้งหมดนะครับ ขอขอบคุณลูกค้านะฮะที่ให้ถ่ายวิดีโอนี้นะครับชอบสีไหนมาที่ร้านนี่รอรับกันได้เลยนะฮะเราเป็นโรงงานเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานเนี่ยนะครับ อยู่ลาดพร้าว124แยกย่อยแยก9หรือโทรมาคุยกันก่อนได้นะครับที่ 0809950637 0809950637 ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ